สวัสดีครับ
เจ๋ง เจ๋งอยู่ไหนเห็นไหม
อ้าวมันมันก็บอกจะมารีวิวรถนะครับเสี่ย
เอฟ ซี รอถ่ายรูปอ่ะมันไปไหนวะ รีวิวคันไหนนี่
เสี่ยครับ รถใครสตาร์ทรถทิ้งไว้ป่ะครับ
เออคันนี้ทำไมสตาร์ททิ้งไว้วะ
พี่พามาอยู่ในรถเย็นๆนะจ๊ะเย็นๆนะเย็นไหมเย็นไหม
เอาเจ๋ง
ครับ ครับเสี่ย
เอาไม่รู้กฎอีกแล้วเหรอ
ผมมารีวิวรถครับเสี่ย ก็รีวิวรถผมเอารถมารีวิวเสี่ยขออนุญาตครับขยับเลยครับเสี่ย อ่าพอดีพี่ฮอปมาพอดีเลยสวัสดีครับผมลูกค้าก็
สวัสดีค่ะ
คันนี้เป็นนิสสันโนตนะครับผมรถปีหกหนึ่งใช่ไหมน้องสี
ค่ะ ใช่ค่ะรถปีรถปีหกหนึ่งค่ะ
รถปีหกหนึ่งนะครับผมคันนี้ราคาเงินสดแค่สองแสนแปดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทผ่อนเท่าไหร่จ๊ะหนู
ผ่อน เริ่มต้น ห้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทค่ะ แปดสิบสี่ งวดเลย
เรียกได้ว่าสวยมากๆนะครับผมสเกิร์ตรอบคันเลยขออนุญาตนะครับเสี่ยนี่นะครับผมชุดแต่งนี่สเกิร์ตมีมาให้เรียบร้อยนะครับผมอ่านิสสันโนตนะครับผมสปอยเลอร์ก็มีมาให้แล้วสำหรับใครที่มองหารถแบบครบๆอยู่แล้วก็ออกแนวสไตล์แบบอเนกประสงค์หน่อยนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถือว่าสวยมาก ค่ะ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ราคาเงินสด สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีค่าจัดค่าโอนประกันภัยพรบนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
เช็ดเช็ดเหงื่อหน่อยเหงื่อเป็นไรเหงื่อออกมันร้อนหรือ
อ๋อร้อนก็เมื่อกี้พอดีพาน้องไปนั่งโน้ตดูไอ้นั่งดูโน้ตรถดูรถโน้ตไปศึกษาก่อนรีวิวอยู่ข้าง
อากาศร้อน ดูรถค่ะกำลังดู
อย่าให้
ในครับ
ใช่ค่ะ
รู้นะ รู้รู้กฎอยู่ใช่ไหม
รู้ครับ
อย่าให้ได้รู้นะ
ครับผม
สองสามรอบแล้วนี่เห็น
ขออนุญาตนะครับ
ได้แล้วค่ะ
โอ้